สวัสดีครับจากร้าน MacUp นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะลอกกระจกจอรุ่น iPad Air สาม นะครับผม เป็นเลขโมเดลเครื่องนะครับ เอ สองหนึ่งสองสาม นะครับ ก็เครื่องตกมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะครับ ก็แตกละเอียดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวบอดี้งอด้วยนะครับ อันนี้ค่อนข้างแตกเยอะเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าก่อนที่จะลอกเปลี่ยนแล้วก็ทำเสร็จจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับ หลังจากที่ลอกเปลี่ยนกระจกจอเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม ตัวนี้ก็ใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะครับ เพราะว่าจอค่อนข้างแตกละเอียดนะครับ ตัวนี้ผมได้ดัดบอดี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับผม ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเค ก็ถือว่าตรงนะครับ แล้วก็ทัชใช้งานได้ปกตินะครับ การใช้งานทุกอย่างปกติทุกอย่างนะครับผม โอเคครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ อยากซ่อมนะครับ iPhone iPad MacBook นะครับ ก็โทรเข้ามาสอบถามราคาก่อนได้นะครับ หรือว่าถ้าเข้ามาทาง inbox ก่อนก็ได้นะครับผม โอเค คลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ MacUp Studio ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ